แต่นี่มันชุดชั้นในนะครับพี่ไหม
ทำไมไม่เอาลงมาซักด้วย เอาอย่างนี้ดีไหมจ๊ะ ไปช้อปปิ้งกับพี่ข้างนอก แล้วพี่จะซื้อโทรศัพท์ให้
ดีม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 แม่ขอโทษลูกเดี๋ยวแม่จะรีบหาเงินมาซื้อโทรศัพท์ดีมเลยนะอย่าไปเลยนะลูกแม่ขอร้อง
แม่ โทรศัพท์พังแล้วอะซื้อใหม่หน่อยดิ
โตเป็นควาย ไม่คิดจะหางานทำดีแต่แบมือขอเงินอยู่นั่นแหละฮะ
ก็ดิมยังไม่ได้ทำงานน่ะ
แล้วทำไมแกไม่รู้จักไปหาสมัครงาน วันวันเดียวแต่เล่นเกมนะฮะ
โอ้ย แล้วพ่อจะบ่นอะไรดิมนักหนาเนี่ย
นี่มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ นิสัยอย่างแกเนี่ยมันเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ รักสบายแต่หาเลี้ยงตัวเองไม่ได้
แม่ ดูพ่อดิ บ่นอะไรดิมอยู่นั่นน่ะ
พ่อพอได้แล้ว ดีมรอก่อนได้ไหมลูกเดี๋ยวพ่อกับแม่ออกไปขายของกลับมาแล้วแม่จะเอามาให้นะ
โอ้ไม่เอาอะ กว่าแม่จะกลับมาก็ตั้งกี่โมงอะ แล้วดิมจะทำอะไรอะ
ถ้าแกไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆนะ แกก็ออกไปช่วยฉันกับแม่แกในขายของสิ
ไม่เอาหรอกเหนื่อย ไปหาเพื่อนดีกว่า แม่ขอตังค่ารถหน่อย
อ้าวไอ้นี่ เมื่อกี้แม่แกบอกไม่ได้ยินเหรอว่าไม่มี นี่แกหูหนวกหรือไม่มีสมองคิดกันแน่วะไอ้ดีม
แม่มีอยู่190อะลูก ดีมเอาไป100ก่อนได้ไหม
เอามาทั้ง190นั่นแหละเผื่อไม่พอ เดี๋ยวแม่ไปขายของก็ได้ใหม่ โอเคไหม ไปก่อนนะแม่
มาหาใครล่ะจ๊ะ
ผมมาหาดิวอะครับ
อ๋อเจ้าดิวไม่อยู่หรอกจ้ะออกไปข้างนอกน่ะ
อ๋อนะครับ
แล้วนี่ ชื่อ
ผมชื่อดีมครับเป็นเพื่อนกับดิว
อ๋อเป็นเพื่อนกันแล้วทำไมไม่โทรหาเจ้าดิวมันล่ะ
คือ โทรศัพท์ผมพังอะครับ
อ๋อ น่าสงสารจังเลยเนาะ เอาอย่างนี้ดีไหมจ๊ะ ไปช้อปปิ้งกับพี่ข้างนอก แล้วพี่จะซื้อโทรศัพท์ให้
จริงเหรอครับ
ถ้าอยากรู้ว่าจริงไหมเนี่ย น้องก็ต้องลองไปดูนะจ๊ะ
งั้น ก็ได้ครับ วันนี้ผมว่างอยู่พอดี
นี่ไอ้ดีม แกไปไหนมากลับมาเย็นป่านนี้ แม่เขานั่งรอแกเนี่ยรู้ไหมฮะ
แม่ ไหนเงินที่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่อะ
ดีม แม่ขอผัดเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมลูก วันนี้ขายของไม่ดีเลยอะลูก
เฮ้ย อะไรอะแม่ ก็แม่รับปากไว้แล้วนะ
นี่ดีม ให้มันน้อยๆหน่อยนะ นี่แกรู้ไหมว่าแม่แกเนี่ยเหนื่อยแค่ไหน ที่หาเงินมาปรนเปรอแกแบบนี้ฮะ
เรื่องนี้พ่อจะมาโทษดีมคนเดียวไม่ได้นะ ถ้าพ่อรวยหาเงินได้เยอะๆแม่ก็ไม่ต้องมาอดอยากแบบนี้หรอก
ไอ้ดีม
ดีม อย่าไปว่าพ่อเขาแบบนั้นสิลูก
ทำไมอะแม่ ที่พ่อยังว่าดิมได้เลย ถ้าแม่หาเงินให้ดิมไม่ได้นะ เดี๋ยวดิมหาเอง ฮัลโหลพี่ เดี๋ยวผมไปหาครับ
นี่ดีม เอ็งไปเอาโทรศัพท์ใครเขามาใช้น่ะ ยังจะมาทวงกับแม่อีกเอ็งนี่มันนะ
ดีม ดีมจะไปไหนอะลูก
ดิมจะไปอยู่ที่อื่น จะไปอยู่ในที่ที่มันดีกว่านี้ มีเงินให้มากกว่า สุขสบายกว่านี้ จะได้ไม่ต้องอดอยากเหมือนที่นี่
เออไปเลยจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปเลย
ดีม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 แม่ขอโทษลูกเดี๋ยวแม่จะรีบหาเงินมาซื้อโทรศัพท์ดีมเลยนะอย่าไปเลยนะลูกแม่ขอร้อง อย่าไปเลยนะดีม
โอ๊ย
แม่ ไอ้ดีมเรียกรถพยาบาลแม่ก่อน แม่ แม่ ไอ้ดีมกลับมาช่วยแม่กันก่อน แม่ แม่เป็นอะไรมากไหมแม่
ทำไมไม่เอาลงมาซักด้วยอะ
แต่นี่มันชุดชั้นในนะครับพี่ไหม
แล้วไง รังเกียจเหรอ ที่อยากได้อะไรฉันก็ซื้อให้ ที่ชุดชั้นในแค่นี้ทำเป็นทำให้ไม่ได้ ไม่อยากได้แล้วเหรอเงินอะ
ครับ ได้ครับ
ทำไป
แม่ ถุงเท้าหมดแล้วอะ
ได้ลูก เดี๋ยวแม่เอาไปซักให้นะ
เออแม่ ยังไงก็ ฝากรองเท้าด้วยอะ มันเริ่มหมดแล้วอะ
ได้ลูกได้
แม่ แม่
ว่าไง
หิวอะ มีอะไรกินปะ
วันนี้มีแกงจืดเดี๋ยวแม่ไปตักราดข้าวมาให้นะ
เร็วๆเลยหิวมาก
กินเลยลูก
แม่ แม่
ว่าไงอีกอะ
จานอยู่เนี่ย ล้างด้วย โอ้ย
ดีม มันนั่งทำบ้าอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะทำไมไม่ไปหาข้าวให้ฉันกินฉันหิวแล้ว
ครับ ว่าแต่ คุณใหม่อยากกินอะไรครับ
โอ้โห นี่ต้องให้บอกทุกเรื่องเลยหรือเปล่าฮะคิดเองไม่เป็นเลยหรือไง
คือ
เดี๋ยวออกไปหน้าปากซอยไปซื้อข้าวแกงมาให้ฉันเลือกมาแค่นั้นแหละ ไปสิ
ครับ ไปเดี๋ยวนี้ครับ
ต้องให้คอยบอกทุกเรื่องเลยหรือไง โตเป็นควายแล้วคิดเองไม่เป็นเลยอะ โอ๊ย
แม่เป็นไรอ่ะ
มาหาใครคะคุณ
ที่ทีมไงแม่ ทีมลูกแม่ไง
มาหาดีมเหรอคะ ดีมไปสมัครงาน ป่านนี้ยังไม่กลับเลย นั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ
ไอ้ดีม แกมาทำไม
พ่อ แม่เป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรอะเหรอฮะ ที่แม่แกเป็นแบบนี้ ก็เพราะแกไงดีม แม่แกต้องมาอยู่ในสภาพนี้ แกจำไม่ได้เหรอ วันนั้นแกทำอะไรกับแม่ไว้บ้าง
คือ ผมไม่ได้ตั้งใจอะพ่อ
แกมาพูดตอนนี้ก็สายไปแล้วดีม ฮะ วันนั้นแกผลักแม่ล้มจนหัวฟาดพื้น แทนที่แกจะกลับมาดูเขา แต่แกกลับใจดำทิ้งเขาไป แล้ววันนี้แกจะกลับมาทำไมฮะไอ้ดีม
คือ ดีมไม่อยากอยู่กับผู้หญิงคนนั้นแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเห็นแก่ตัว เอาแต่ใจตัวเอง ใช้งานดีมสารพัด ให้ดีมทำงานแลกเงินแต่ดีมไม่อยากทำแล้ว ให้ดีมกลับไปอยู่ที่นี่นะพ่อ พ่อขอแหละ นะ
ทุกคนเนี่ย ก็ทำงานแลกเงินกันทั้งนั้น กลับไปซะดีม และต่อไปนะ อย่าให้ฉันกับแม่เนี่ยเห็นหน้าแกอีกไป
เธอนี่มันทุเรศจริงๆเลยนะ ทำกับพ่อแม่ได้ขนาดเนี้ย ยังกล้ามาบอกว่าฉันเอาแต่ใจอีกเหรอ คนอย่างเธอน่ะ มันอยู่กับใครไม่ได้หรอก ฉันคิดไว้อยู่แล้ว ว่าจะต้องโกหก เรื่องที่บอกว่าพ่อกับแม่ไล่ออกจากบ้านน่ะ จริงๆแล้วก็หนีพวกเขามา อย่ากลับไปเหยียบที่บ้านฉันอีก สิ่งที่เธอทำให้ฉันน่ะ มันยังเหนื่อยไม่เท่ากับสิ่งที่พ่อกับแม่ ทำให้เธอเพื่อให้เธอได้อยู่อย่างสุขสบาย แต่เขาสองคนเนี่ย ไม่เคยบ่น ว่าเธอเนี่ยเอาแต่ใจเลยสักครั้ง เธอมันเห็นแก่ตัว ถ้าคนอย่างฉันเนี่ย มันเห็นแก่ตัวในสายตาเธอ ก็อย่ากลับไปเหยียบที่บ้านฉันอีก
พี่ไหมพี่ไหมเดี๋ยวสิ พ่อ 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 แม่ นี่ทีมลูกแม่ไง แม่จำได้ไหม
ใจเย็นๆนะคุณ เดี๋ยวดีมันก็กลับมา นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ นะคุณ
ซิม ซิมเดี๋ยวก่อน ซิม ซิมอย่าเพิ่งไปไหน ซิมใหม่รักซิมนะ ซิมอย่าทิ้งไปนะ ใหม่รักซิม ใหม่รักซิมมากเลยนะซิม จริงๆนะ
ไหม คือผมเป็นคนจนน่ะ หนี้สินผมก็ตั้งมากมาย ผมไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขอย่างที่คุณต้องการได้หรอก คุณไม่รังเกียจผมเหรอไหม
ไม่เลยซิม ใหม่ไม่รังเกียจซิมเลยนะ ใหม่รักซิม ใหม่ไม่มีทางรังเกียจซิม ใหม่ไม่เคยรังเกียจซิมเลยนะ
แต่ผมรังเกียจ ผมไม่สามารถทนอยู่กับผู้หญิงที่นอนกับใครก็ได้ เพื่อที่จะยกระดับตัวเอง แล้วก็ปั่นหัวใครเล่นๆแบบเนี้ย ผมขอโทษจริงๆ ทนไม่ได้
เดี๋ยวก่อนซิม ซิมเดี๋ยวสิ กลับมาซิม ฉันบอกให้กลับมา ไอ้ซิมไอ้บ้าไอ้กลับมา
ดีมเก็บดอกนั้นให้หน่อยสิ
เนี่ยเหรอ
อืม
เดี๋ยวนะ อันนี้ใช่ไหม
เออขยับไปอีกขยับไปอีก
อันหนึ่งเหรอ
เอ้ยเอื้อมเอื้อมเยอะๆหน่อย
ได้ เฮ้ย
<laughs> นั่นแหละดอกนั้นเลย โห ดูสิเปียกหมดเลย แต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ที่อุตส่าห์ไปเก็บให้นินิว
แค่ขอบคุณเองเหรอคะ ไม่มีรางวัลอะไรให้ดิมเลยเหรอ ดิมอุตส่าห์ขับรถมาจากกรุงเทพเลยนะ
ดอกไม้นี่นิวจะเอาไปไหว้พระ เดี๋ยวขอพรเผื่อนะคะ
อุ๊ย ขอโทษนะคะ ไม่ได้ตั้งใจมองจริงๆค่ะ ขอโทษทีค่ะ
ขอโทษอะไรกันคุณ ผมเองต่างหากที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยอ่ะ
อืม คุณ
อ๋อ ผมดีมครับ เพิ่งมาจากกรุงเทพมาหานี่นิว
มาจากกรุงเทพด้วย <laughs> แล้วมีอะไรให้ใหม่ช่วยไหมคะ ได้เจอคุณนินิวหรือยัง เดี๋ยวใหม่ไปตามให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ พอดีนี่นิวเขาไหว้พระอยู่ครับ ไม่ทราบว่า คุณ
ไหม จะมาทำไมไม่บอกซิมอ่ะซิมจะได้ไปรับ สวัสดีครับคุณดีม นี่ไหมแฟนซิมเองครับ
เออแล้วคุณดีมทำอะไรมาคะ ถึงได้เปียกขนาดนี้อะค่ะ
อุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
อืมก็ถ้ามีอะไรให้ใหม่ช่วยก็บอกได้นะคะ พอดีว่าบ้านใหม่อยู่แถวนี้อะค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเอง
ไหม ไปกันเถอะ ไปทางนู้นกันดีกว่า ขอตัวนะครับคุณดีม
บอกได้เลยนะคะ <laughs> พี่ดีมอย่าลืมสัญญาที่ให้กับใหม่ไว้นะคะ
อืม อืม ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ไหมน่ารักสักขนาดนี้เนี่ย ยังไง พี่ก็ต้องเอาไหมไปอยู่กรุงเทพด้วยอยู่แล้วสิ
พี่ดีมน่ารักที่สุดเลยค่ะ
ไหม ทำไมถึงทำกับซิมแบบนี้อ่ะ
ซิม ทำไมมาเสียงดังแบบนี้เนี่ยใหม่ตกใจหมด
ไอ้คุณดีมนั่นมาทำไม ไหมตอบซิมมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอบมา
โอ๊ย โอ๊ย
ตอบมาสิ
ซิม เขาจะมาทำไมกับเรื่องของเขาไหมล่ะ ซิมอย่ามาทำตัวงี่เง่าน่ารำคาญแบบนี้ใส่ใหม่นะ
ไหมพูดกับซิมอย่างนี้ได้ไงอ่ะซิมเป็นแฟนใหม่นะ แล้วเมื่อกี้ซิมก็เห็นเต็มตาว่าไหมกับไอ้คุณดีมนั่นอ่ะกอดกันหอมกัน ทำไมไหมทำกับซิมแบบนี้ทำไมบอกมาสิ
โอ๊ยซิมอยากรู้มากนะเหรอว่าทำไมอะฮะจะบอกอะไรให้ก็ได้นะ ก็เพราะว่าไหมเบื่อซิมแล้วไง ทั้งจน ทั้งน่ารำคาญ ไร้ค่าที่สุดเลย และที่สำคัญนะ คุณดีมเนี่ยกำลังจะพาใหม่ไปอยู่ด้วยที่กรุงเทพรู้ไว้ด้วย
หมายความว่าไงหมายความว่าไง หมายความว่าไหมจะตามไอ้คุณดีมนั่นกลับกรุงเทพเหรอ ฮะ
เออฉันจะไปกับใครมันก็เรื่องของฉัน จิตที่แน่ๆฉันไม่ทนอยู่กับแกแน่นอนหลบไป
ไม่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 
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่อย่าไปเลยนะอย่าทิ้งซิมไปเลยนะไม่ ไม่อยากได้อะไรเดี๋ยวซิมหามาให้นะ
หามาให้เหรอ ลำพังตัวแกเองอะหนี้สินของแกชาตินี้ก็ใช้ไม่หมดหรอก
ไม่ ไม่อย่าทิ้งซิมไปเลยไหนบอกว่าใหม่จะรักซิมแค่คนเดียวไง ใหม่จำไม่ได้เหรอ
ที่ฉันยอมอยู่กับแก นอนกับแก มันก็แค่เรื่องชั่วคราว ฉันไม่ได้รักแก อย่าเพ้อเจ้อ
ไม่
นะคะที่รัก อยู่กรุงเทพก็ดีนะ
ก็นิวบอกดีมไปแล้วไงว่านิวต้องคอยดูแลที่นี่ ไปไม่ได้หรอกค่ะ
งั้น นิวว่าขายที่นี่เลยสิคะ จะได้หายห่วงด้วย นี่ดิมมีรุ่นพี่ที่ทำธุรกิจด้วยกันเนี่ย เขาให้ราคาสูงเลยนะ
นั่นก็ยิ่งไม่ได้ไปกันใหญ่เลยค่ะที่นี่มีคนงานตั้งเยอะแล้วก็อยู่มาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อถ้านิวขายที่นี่แล้วพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
เนี่ย นิวเอาอีกแล้วอ่ะนิวอ้างคนอื่นอีกแล้ว นี่ดิมชักจะน้อยใจแล้วนะ ที่นิวรักคนอื่นมากกว่ารักดีมอ่ะ
โอ้ยอย่าน้อยใจนะคะถ้าดีมคิดถึงนิวดีมก็มาหาสิคะ
แต่ดิมอยากอยู่กับนิวตลอดเวลานี่คะ ไม่อยากห่างแบบนี้เลยอ่ะ นะ ย้ายไปอยู่กรุงเทพกับดิมดีกว่านะ
ไว้นิวจะลองคิดดูนะคะ
อืม อย่าคิดนานนักนะ คนรอเนี่ยต้องเห็นใจเขาด้วย เดี๋ยวดิมกลับกรุงเทพก่อนนะคะพอดีว่ามีงานด่วนอะ
อ้าว พี่ซิม เป็นอะไรปะคะ สีหน้าไม่ค่อยดีเลย
คือ ผมอยากจะขอเบิก เงินคุณนินิวล่วงหน้าครับ ไม่รู้ว่า คุณนินิวจะสะดวกหรือเปล่าครับ
ได้สิคะ แต่ว่า พี่ซิมจะเอาเงินไปทำอะไรเหรอคะ
จะเอาไปให้ใหม่นะครับ คือ ใหม่เขาจะทิ้งผมไปอ่ะ
พี่ซิมคะ อย่าหาว่านิวยุ่งเรื่องของพี่เลยนะคะ ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ดีมอ่ะเขามีแต่ตัว เดี๋ยวเขาก็กลับมา พี่ไม่ต้องไปล้างเขาหรอกค่ะ
นี่คุณนิวรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
ฮัลโหล เก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยหรือยังจ๊ะ เดี๋ยวอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยดิมก็จะเข้าไปถึงแล้วนะ ไม่ออกมายืนรอได้เลย จ้า จ้ะ ฮัลโหลไอ้ดิว วันนี้กูขอยืมห้องหน่อยดิวะ จะเอาไก่บ้านไปกินวะ เออ โอ้ย จืดชื่ออย่างไรนี่นิวอะนะ ฉันก็แค่ควงชั่วคราวรอให้มันขายที่แค่นั้นแหละน่าเบื่อจะตาย เออเออ thank you มากเพื่อน โอเค
แสดงว่า คุณนิวรู้เรื่องนี้มาโดยตลอดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พี่ซิมทำใจเถอะนะคะ ปล่อยเขาไป
แต่ค่ะที่รัก ผมรับไปทำสัญญาซื้อขายละ
ขอบคุณนะคะ แต่ นี่นิวจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
จัดการทุกอย่างเรียบร้อย หมายความว่าอะไรอ่ะ ก็ นี่ผมนัดรุ่นพี่ผมไว้แล้วอ่ะแล้วเขาก็จ่ายมัดจำผมมาแล้วด้วย
แต่คุณก็ใช้หมดแล้วไม่ใช่เหรอคะ ออกมาเถอะจ้ะไหม ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆหรอก นี่หนังสือมอบอำนาจนะคะพี่ซิม ช่วยจัดการให้ด้วยนะคะ ส่วนนี่เงินส่วนแบ่ง500,000 บาท ของพี่ซิมค่ะ
โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
นี่มันยังน้อยไปนะคะสำหรับที่พี่ซิมคอยดูแลที่นี่มาโดยตลอด ยังไงฝากเป็นธุระให้ด้วยนะคะ
ได้เลยครับคุณนิว
เดี๋ยวนิว เออนิวจะไปไหนอ่ะ
อ๋อ พอดีนิวลืมบอกดีมไปอะ ว่าสามีนี่นิวที่อยู่ต่างประเทศ เขาอยากให้นิวกลับไปอยู่ด้วย ก็เลยตัดสินใจขายที่นี่ ส่วน คนคั่นเวลาอย่างคุณ นิวขอบคุณมากนะคะที่คอยดูแลมาโดยตลอด นิวไม่เหงาเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ พอดี รถมารับแล้วค่ะ
นิว
ซิมซิมเดี๋ยวก่อนซิมซิมอย่าเพิ่งไปไหนซิมใหม่รักซิมนะซิมอย่าทิ้งไปนะใหม่รักซิมใหม่รักซิมมากเลยนะซิม จริงๆนะ
ไหม คือผมเป็นคนจนน่ะ หนี้สินผมก็ตั้งมากมาย ผมไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขอย่างที่คุณต้องการได้หรอก คุณไม่รังเกียจผมหรอไหม
ไม่เลยซิมใหม่ไม่รังเกียจซิมเลยนะใหม่รักซิมใหม่ไม่มีทางรังเกียจซิมใหม่ไม่เคยรังเกียจซิมเลยนะ
แต่ผมรังเกียจ ผมไม่สามารถทนอยู่กับผู้หญิงที่นอนกับใครก็ได้ เพื่อที่จะยกระดับตัวเอง แล้วก็ปั่นหัวใครเล่นๆแบบเนี้ย ผมขอโทษจริงๆ ทนไม่ได้
เดี๋ยวก่อนซิมซิมเดี๋ยวสิกลับมาซิมฉันบอกให้กลับมาไอ้ซิมไอ้บ้าไอ้กลับมา เฮ้ยคุณนิวจะไปไหนคะไม่ขอไปด้วยค่ะนะคะไม่ไปด้วยค่ะคุณนิว
โอ้ย ออกไป เกะกะเว้ย
เอาคุณดีมเดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวดิเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยคุณดีม ไอ้ดีมกลับมาไอ้ดีมโอ๊ย
อย่าเห็นแก่ความสุขเพียงชั่วคราว เพราะมันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาอันยิ่งใหญ่ในชีวิต ได้เลยครับคุณนิว ซิมจะทำให้ดีที่สุด ไม่น่าเติมเลย เสือก ได้เลยครับคุณนิว ไปเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่เอา อันนี้ไม่ได้ถามนิวนะรักซิมใหม่ไม่มีทางรังเกียจซิมใหม่ไม่เคยรังเกียจซิมเลยนะ พูดจบแล้วฝืนอยู่ อ่ะ
แต่ผมรังเกียจ ผมทนอยู่กับคุณที่นอนกับผู้ชายคนไหนก็ได้เพื่อที่จะยกระดับตัวเอง แล้วก็ปั่นหัวใครเล่นๆได้หรอก กูจำไม่ได้กูมันเป็นไรวะ แต่ผมรังเกียจ ผมทนอยู่กับผู้หญิงที่นอนกับใครก็ได้เพื่อจะยกระดับตัวเอง
ผมไม่สามารถ
ผมไม่สามารถ โอ้ มาแล้วจ้า
ดีใจด้วย ดีใจด้วย ที่มันจะงอแงนะถ้ามัน
ฮะ
ถามว่าได้ขึ้นที่ใคร
ใครอะไร
พี่ขอขัดแป๊บนึง
ไม่ขึ้นที่พี่เนาะ
มันหายไปแล้วมันเป็นไรไหม
เอาใหม่
สวัสดีครับคุณดีม นี่หมายแฟนซิมเองครับ
ฮะ
สำลักถั่ว
ปาบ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 เลย
โอ้โห
บอกสิ
ซิม ขอโทษ ผิดบล็อกปะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะทะเลาะกันลื่นๆนะ
อะไรไม่กู ท้าแล้วกู เห็นหนึ่งไหนอ่ะ